กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมเซนเซนะครับ รอบนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าจอเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Image กดปุ่มรับยศนะครับ ซึ่งเป็นบอทฟรีนะครับ แล้วคนสมัยนี้ใช้กันเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการดึงบอทเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ไปสร้างยศ member นะครับ โอเค ผมนึกว่าค้าง ให้เรามาตรงการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาตรงคำว่าบทบาทนะครับ แล้วกดสร้างยศ member ไปนะครับ ซึ่งเป็นยศปกติครับ อาจจะเป็นยศตกแต่งก็ได้นะครับ แล้วแต่จะนำไปประยุกต์ใช้กันนะ โอเคครับ หลังจากเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเขียนคำนี้ไปนะครับ slash นะครับ แล้วเขียนตามผมเลยนะครับ image นะครับ image สร้างนะครับ อันนี้คือหัวข้อนะครับ โอเคครับ นี่ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือโค้ดสีนะครับ ของผมใส่เป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ก็ให้ใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วมาตรงคำว่า image นะครับ โอเคครับ นี่ครับ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วกดส่งไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ให้เราทำการก๊อปกดค้างตรงข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงคัดลอกลิงก์ข้อความนะครับ แล้วมาตรงนี้ครับ slash นะครับ แล้วก็เขียนตามผมเลยนะ โอเคครับ เสร็จแล้วมาตรง message นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็วางลงไปเลยนะครับ อันนี้มันให้ใส่เป็นลิงก์ของข้อความนะครับ ผมก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะ แล้วไทยนะครับ ไอ้ตรงนี้ทุกคนสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากง่ายอยากคลาสสิกสุดก็กดอันแรกไปเลยนะครับ แล้วมาตรงอันนี้นะครับ มันถามว่าถ้าเกิดกดปุ่มนะครับ จะให้ได้ยศอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กเป็น member นะครับ อันนี้ก็คือข้อความนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความตรงข้างๆปุ่มนะครับ นี่ครับผมก็จะเขียนคำนี้ไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะเขียนกันเลยนะ โอเคครับ อันนี้เป็นอีโมจิของปุ่มนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มอีโมจิเข้ามาก่อนได้นะ โอเคครับ เสร็จแล้วมาตรงคำว่าสไตล์นะครับ แล้วกด G อันนี้มันเป็นสีของปุ่มนะครับ ผมชอบสีเทานะ ก็จะกดไปตามนี้เลยครับ นี่ครับ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะสอนนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ดิสหลักของผมก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการสร้างช่องเปล่าๆขึ้นมาก่อนนะ เป็นบอทที่แบบมันแตกต่างจากปุ่มตรงที่มันจะกดอีโมจิแล้วมันจะได้รับยศนะครับ ยกตัวอย่าง นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เนี่ย เหตุผลนะครับที่ผมสอนแบบนี้เพราะว่าความจริงมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ มันแล้วแต่คนชอบแหละว่าต้องการแบบไหนนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปทำการดึงบอทไอตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ นี่ครับ เสร็จแล้วเราเขียนข้อความอะไรก่อนก็ได้นะครับ โอเค ผมจะเขียนคำว่า enjoy emoji นะครับ อันนี้มันเป็นอักษรพิเศษนะครับ ไม่ต้องสนใจที่ผมเขียนนะ โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วให้เรากดนี่นะครับ คัดลอก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับผม คัดลอกลิงก์เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เขียนคำว่า slash นะครับ นี่ครับ มันจะมีคำนี้ขึ้นมาครับ เนี่ย add เขียนไปนะครับ นี่ครับ เพิ่มอีโมจิรับยศในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้เป็น message ID นะครับ โอเค ผมเมื่อกี้ผมก๊อปผิดนะ รอบนี้ก๊อปเป็น ID ข้อความนะครับ แล้วกดคำว่า channel ไปนะครับ แล้วเราก็เขียนชื่อช่องของช่องนี้นะครับ อย่าไปเขียนช่องอื่นนะ โอเค นี่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นอีโมจินะครับ ผมเอาเป็นอีโมจิบวก1แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเปสแล้วกันนะครับผม นี่ครับ มันก็ง่ายมากครับไอ้บอทตัวนี้ครับ มันแล้วแต่คนชอบเลยนะ ว่าชอบแบบไหนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมไว้คลิปหน้าแล้วกัน